ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเศรษฐีผู้มั่งคั่งนามว่าจันทร์ เขาเป็นเจ้าของคฤหาสน์โอ่อ่าและกิจการมากมาย มีลูกสาวนามว่า ดาวงาม ดาวงามเป็นหญิงสาวที่สวยและจิตใจดี คอยช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเงียบๆ ซึ่งต่างจากบิดา นายจันทร์เขาเป็นนายทุนเงินกู้ที่โหดเหี้ยม เขาหลงใหลในอำนาจของเงินตรา และมองชาวบ้านที่ยากจนราวกับทาสหรือไพร่ต่ำต้อยที่ไร้ค่า ทุกครั้งที่มีชาวบ้านต้องมาคุกเข่าขอเงิน เขาก็จะพ่นคำพูดดูถูกเหยียดหยาม พวกแกมันก็แค่คนไร้ความสามารถ ต้องมาคลานเข่าขอเงินข้า ที่นาของพวกแกก็เตรียมตัวเอามาใช้หนี้ได้เลย เขาไม่เคยมีเมตตา แม้ว่าชาวบ้านจะประสบภัยพิบัติจนไม่มีจะกิน เขาก็พร้อมจะยึดทรัพย์สินโดยไม่ลังเล
นายมั่นผู้เฉลียวฉลาด ปรากฏกาย ในบรรดาชาวบ้านที่ต้องทนทุกข์กับความโหดร้ายของเศรษฐีจันทร์ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อนายมั่น นายมั่นไม่ใช่คนร่ำรวย แต่เขามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และจิตใจเที่ยงธรรม เขาร่ำเรียนวิชามาจากหมอยาและบัณฑิตผู้รู้ในหมู่บ้าน เขาเป็นที่พึ่งของชาวบ้านยามเดือดร้อน วันหนึ่ง เกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ พืชผลเสียหายย่อยยับ ชาวบ้านไม่มีข้าวจะกิน และไม่มีเงินจะใช้หนี้ เศรษฐีจันทร์ประกาศจะยึดที่นาและบ้านเรือนของชาวบ้านแทบทั้งหมด ทำให้ชาวบ้านสิ้นหวังและร่ำไห้ นายมั่นเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกสงสารอย่างสุดซึ้ง แผนการของนายมั่น นายมั่นเข้าไปหาเศรษฐีจันทร์อย่างไม่เกรงกลัว ท่านเศรษฐีขอรับ การยึดทรัพย์สินของชาวบ้านทั้งหมดในยามนี้ มีแต่จะสร้างความเดือดร้อนที่แสนสาหัสให้พวกเขาเท่านั้น ข้าขอเสนอทางออกที่ท่านจะได้ประโยชน์ และชาวบ้านก็อยู่รอด
เศรษฐีจันทร์มองนายมั่นด้วยแววตาดูถูก เจ้าเป็นใครกัน กล้าดียังไงมาเสนอหน้าสั่งสอนข้า พวกไพร่เช่นเจ้าจะมีปัญญาอะไร ข้าอาจเป็นเพียงไพร่ แต่ข้ามีสติปัญญาที่อาจช่วยให้ท่านได้รับผลประโยชน์ มากกว่าการยึดทรัพย์ในตอนนี้ นายมั่นตอบอย่างใจเย็น ท่านจะยึดตอนนี้ก็ทำได้ แต่ท่านจะได้เพียงที่ดินที่ไม่มีคนทำกิน ไม่มีแรงงาน แล้วใครเล่าจะสร้างผลผลิตให้ท่าน นายมั่นเสนอแผนว่า ขอให้ท่านเศรษฐีผ่อนผันหนี้ให้ชาวบ้านในระยะหนึ่ง โดยให้ชาวบ้านใช้แรงงานในการปรับปรุงที่ดินรกร้างของท่านที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เพื่อให้สามารถเพาะปลูกได้ เมื่อพืชผลออกดอกออกผล ท่านก็จะได้ส่วนแบ่งที่มากขึ้นจากผลผลิต แทนที่จะได้แค่ที่ดินเปล่าๆ
เศรษฐีจันทร์ฟังแล้วรู้สึกประหลาดใจ แผนนี้มีเหตุผลและอาจสร้างผลประโยชน์ให้เขาได้มากกว่าการยึดทรัพย์ แล้วปล่อยให้ที่ดินรกร้างไว้ เขาคิดว่า นี่เจ้าไพร่คนนี้ก็ฉลาดใช้ได้ ด้วยความโลภที่ยังมีอยู่ เขาจึงตอบตกลงตามข้อเสนอของนายมั่น ความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มก่อตัว ภายใต้การนำของนายมั่น ชาวบ้านพากันไปปรับปรุงที่ดินรกร้างของเศรษฐีจันทร์ด้วยความขยันขันแข็ง โดยมีนายมั่นเป็นผู้แนะนำวิธีการเพาะปลูก และจัดการน้ำอย่างถูกวิธี แรงงานของชาวบ้านทำให้ที่ดินรกร้าง กลับมาอุดมสมบูรณ์ในเวลาอันรวดเร็ว